ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มา มา อาจจะมีเสียงลมแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบังไมค์ไว้จักหน่อยก่อน เสียงลมมันแฮง นั่งกินหน้าบ้านมื้อนี้ เพิ่งกลับมาจากธุระ ได้ซุปหน่อไม้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ ซื้อเขาเจ้ามาดอกมื้อนี้ ซุปหน่อไม้เนี่ย อันนี้ปลาดุกย่าง เห็นเขาเจ้าย่าง พ่อค้าคือย่างแห้งดีแท้ว่าก็เลยซื้อมา มาต้มผักกับจองกับมะเขือ นี่ผักเขาเจ้าแถมมาพี่น้อง มา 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 มาพี่น้อง มากินนำกัน ข้าวเหนียวเพีย นึ่งข้าวเหนียวไว้ กินเจ็ดหมดแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ทั้งไกลทั้งไกลมากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวบ่าย ข้าวบ่าย ข้าวงายตาเหลือก เขาเจ้าเอิ้น มา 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 ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหมากกระดิ่ง เพื่อเป็นแรงแรงใจผมเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล เอฟซีทุกๆคน บ่าวโหนกก็มา มา มา บ่าวโหนก ซุปหน่อไม้มื้อนี้ ซุปหน่อไม้ มันแซ่บอยู่ตัว ปลาดุกย่างตัวมันใหญ่พี่น้อง เขาเจ้ายัดเครื่องใส่ในท้องให้พี่น้องเนี่ย เป็นอันใหญ่ หอม หอมเครื่องเทศ เมื่อวานมาถ่ายคลิปพี่น้อง วันหยุดแต่บ่ได้หยุดดอก ไปธุระ ประชุมสองหม่องเมื่อวาน รอบเช้ารอบบ่าย จบเลย บ่ได้ถ่ายคลิป เขาเจ้ายัดเครื่องเทศไว้ในท้องปลาดุกพี่น้อง โอ้หอมขนาด พ่อค้าเฮ็ดดีพี่น้องเจ้านี้ เพิ่นขายข้าวจี่พร้อมนี่ ย่างแห้งๆ ก็สิเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง เป็นตากินอยู่ บ่เป็นตาแซ่บ น่ากิน น่ากิน หอมเครื่อง ใส่ขมิ้นไปนำเด้อพี่น้อง เจ้าใส่เครื่องมันจั่งหอม หอมเลย แซ่บ โอ้ย่างดีพี่น้องเอ้ย ย่างแห้งดีขนาด ต้องย่างแบบนี้เนาะย่างปลาดุก ย่าง เหลืองๆ มันจั่งแซ่บ ยัดเครื่องยัดหยังเข้าไปในท้องนะ โอ้ยคักแล้ว ไว้ให้ลูกน้อง เราเบิ่งทรงแล้วสิแม่นคนเหนือส่ำเดะพี่น้อง บ่ขาด บ่ได้ถามเลา ซุปหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สดเลย โอ้ย คักคักพี่น้อง ไมค์ก็สิตัดเสียงลมได้ส่ำใดบ่ บ่รู้พี่น้อง แต่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ คันมีเสียงลมวือวาวือวาเนี่ย มันเป็นธรรมชาติพี่น้อง คักคัก ได้ปลาดุกย่างเนี่ย ปลาดุกย่าง ซุปหน่อไม้ ผักกาดจองต้ม มะเขือต้ม กะหล่ำหน่อยหนึ่ง โอ้ หมดตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ความแซ่บของบ้านเฮา เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ลงคลิปแหน่บ่ลงแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างพี่น้องช่วงนี้ เรื่องงานราษฎร์งานหลวงหลายอีหลีพี่น้อง เป็นแต่เฮาสิปลีกตัวไปทางใดได้ ไปบ่ได้ ก็นั่นแหละ แต่เฮาก็เอางานหลักเฮาแหละเนาะพี่น้องไว้ จั่งใดก็ได้เนาะ สำหรับนี้ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝากจักหน้อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดมากระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าพี่น้อง ทั้งช่องแก่นกินชมชาแนล แล้วก็แก่นกินชม 2 เป็นช่องสำรอง แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องบ่าวโหนกอุบลนำแน่เด้อพี่น้อง ทางบ่าวโหนกอุบลก็อย่าลืมมากดช่องแก่นกินชมชาแนลนำแน่พี่น้อง แลกเปลี่ยนกัน เอ้า ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สาธุ สำหรับนี้ช่องแก่นกินชมชาแนลต้องจากลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ